เอาละครับ วันนี้เรามาเปิดแพ็ค Messi กันนะ อันนี้ผมพากนะ ผมไปอัดจาก iPad มาพอดีมันเปิดใน ในในแอปไม่ได้นะ ในในของ Android ไม่ได้พอดีผมใช้ Samsung ไงมันเปิดไม่ได้ต้องไปเปิดใน iPad นะ เรามาลองดูกัน เป็นยังไงบ้าง เอ นี่มันจะอัปเดตทีมนะ จริงๆผมมี Messi ร้อยจริงๆจริงจริงๆผมมี Messi ร้อยหกแล้วนะ แต่ว่า ตัวนี้มันมันมันอยากได้อะมันเป็น เอ็ม เอส เอ็น อะผมชอบมากเลย ลองดู โอเค อันนี้ก็มั่วอะไรก็ไม่รู้ ตอนนั้นก็กดอะไรมั่วก็ไม่รู้ มา น่าจะเริ่มแล้ว โอเค เอ็ม เอส เอ็น เนี่ย Messi ผมว่ามีก็ดีนะ มันจะกดสูตรนะอันนี้ <laughs> ติ๊งตองชิบหาย นี่สูตร อยากได้ Messi จัด ชุดแรก โก้ เฮ้ยค้าง เหมือนจะออกนะ อันนี้เหมือนจะออกนะ เหมือนจะออกนะ ค้าง ออกเฉยเลย ไป ไปมาไปมาค้างอีกแล้ว ใครมา ใครมา เหมือนจะไม่ใช่ Messi นะ เนย์มาร์ เนย์มาร์ เจ อาร์ จิ้มแจว โอ้ย อะไรเนี่ย เนย์มาร์ เจ อาร์ ผมก็ชอบเหมือนกันนะ บราซิเลียนเป็น <coughs> เป็นบราซิเลียนตัวสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีใครเล่นแบบ สไตล์บราซิเลียนแบบชัดเจนขนาดนี้ละ หมดละ หมดยุค โอเค อยากได้ Messi นะ ไปกันต่อ สูตรเลยนักหนาเนี่ย Here we go อันนี้หลอก อันนี้หลอก go มาไหม ไปแล้วจ้า กอเลย อันนี้ผมกอเลย ผมกอเลย ผมกอเลย <laughs> เกิดแน่นอน หลอก หลอก มีงบ แปดพัน ทองนะรอบนี้ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเลย แตก ขอให้เป็น Messi อย่างเดียว ขอให้เป็น Messi โอ้โอ้ ลีโอเนลเมสซี่ โว้ เมสซี่มี Blitz Curler นะ มันสมควรมีตั้งนานแล้วนะ เมสซี่ Blitz Curler เนี่ย ไม่เห็นยิงหลังเท้าสักทีโค้งทั้งปีเลย เมสซี่ร้อยแปดปะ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  โอเค และนี่เหมือนเหมือนเหมือนผมจะตัดสินใจว่าจะไม่ล่าโซเลสต่อนะ ผมได้เมสซี่แล้วผมอยากไปเอาคาร์ลอสนะ เพราะผมผมยังขาดแบ็กซ้ายอยู่นะ ไอ ดี ไอ ไอ ดี นะยังยังยังขาดแบ็กซ้ายอยู่นะ เหมือนว่าจะไปคาร์ลอสนะเอาลองโซเลสอีกทีมั้ง เรียบร้อยเกลือผมกอเลย ผมกอเลย ไม่สนเลย ผมกอเลย ไปอีก ไม่ได้อีก เผื่อมีพลิกหน่อย กอเลย กอเลย กอเลยกากเลย อย่างนี้กากเลย โอเค ผมไปล่าคาร์ลอสต่อนะ มีงบ สามพันแปดร้อย นะ ผมอยากได้แบ็กซ้ายอยู่พอดีนะ ตำแหน่งผมยังขาดอยู่ edge crossing ด้วยของคาร์ลอสนะ ผมอาจจะผมอาจจะล่าต่อนะ คาร์ลอสเนี่ย เพราะว่า ผมยังขาดแบ็กซ้ายอยู่ ผมอาจจะยังต้องล่าต่อนะ คือ อันนี้บอกให้พูดบอกให้ทราบอีกทีนึงว่าพอดีอัดจากใน iPad แล้วมาพากย์ต่อนะ จริงๆแล้วอัดในนั้นไปแล้ว แต่ว่าค่อนข้างซับซ้อนก็เลยเอาเอาแบบนี้ดีกว่ามาพากย์เองต่อดีกว่า โอเครันต่อไป เอามา เหลืองเหลืองมาคือ <laughs> เคเหลืองบอยู่ สองพัน นะ ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะล่าต่อนะ คาร์ลอสจะออกวันจันทร์นะ คาร์ลอสจะออกวันจันทร์นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะนะอาจจะล่าต่อนะ เพราะยังขาดแบ็คซ้ายอยู่มันน่าจะยังต้องล่านะ โอเคเหลือที่สุดท้ายนะ กับอีกสองอีกสองครั้ง หนึ่งพันหนึ่ง เรียบร้อยเดี๋ยวมีลุ้นนะเผื่อมีลุ้นนะ แต่ดูแล้วน่าจะเกลือนะ แบบนี้ไม่น่ามีนะ จริงๆต้องผุนะ แดงเถือกมาเลย อือหือ เหลือสองอันล้วนแล้วทีนี้ เหลือแค่สองร้อยไปไปเผื่อเผื่อโซเลสซ่อนอยู่นะ อันนี้ เรียบร้อย แต่อาจจะล่าคาร์ลอสต่อนะ เพราะว่า แบ็กซ้ายยังขาดนะ แต่โซเลสผมไม่ผมผมไม่เป็นไรนะ ผมผมข้ามเลย เพราะผมมีเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ร่าง ร่างเปเชอยู่นะ โอเค นี่กลับมาเล่นเพราะเมสซี่เลยนะ ผม ผมกลับมาเล่นเมสซี่ เพราะเมสซี่เลยนะ จริงๆ โอเค สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบวิดีโอแบบนี้ อยากให้น้าล่าตัวอะไร คอมเมนต์เลย คอมเมนต์ใต้คลิปเลย เดี๋ยวน้าจัดให้ ไป go bye.